วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับเครดิตบูโรค่ะ ที่จะเป็นเพื่อนรักหรือศัตรูร้ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยขอสินเชื่อผ่าน แต่ว่าหลายๆคนก็ขอสินเชื่อไม่ผ่านใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะเครดิตบูโรก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับเครดิตบูโรกันค่ะ เครดิตบูโรเนี่ยคืออะไรคะพี่บี
เครดิตบูโรต้องบอกแบบนี้ครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือสมุดพกทางการเงินของเราเนี่ยแหละแต่ก่อนสมัยก่อนเวลาเราเรียนประถมใช่ไหมเราก็จะมีสมุดพกแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำพฤติกรรมที่ดีหรือว่าเรียนได้เกรดดี เราก็อาจจะได้เกรด1 2 3 4 ถ้าเกิดดีก็ได้เกรด4ถ้าไม่ดีก็ได้เกรด1ทีนี้วินัยทางการเงินของเราเวลาที่เราไปกู้จากที่ไหนมาที่อยู่ในระบบนะ
สองสามสี่ ค่ะ
จะเป็นบัตรเครดิตจะเป็นรถยนต์
เครดิต
จะเป็นบ้าน
อ่า
เขาก็จะลงบันทึกเอาไว้เป็นเขาเรียกลักษณะนิสัยทางการเงินของเรา
เขาจะเก็บข้อมูลหมดเลย
ยิ่งใครที่มีลักษณะนิสัยการเงินที่ดีเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขอสินเชื่อได้ดี
อ่า
แต่ว่าเครดิตบูโรเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าเราจะได้สินเชื่อหรือไม่ได้สินเชื่อ เพราะว่าตัวเครดิตบูโรหรือว่าประวัติทางการเงินของเราเนี่ยมันเป็นแค่สมุดพกทางการเงินเพื่อส่งไปให้ผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนเฉยๆผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนก็คือธนาคารหรือว่าสถาบันสินเชื่อต่างๆ
อืม ซึ่งผู้บริการก็คือธนาคาร
เขาก็จะสมุดพกของคุณแป้งมาดูซิว่าคุณแป้งเคยผ่อนอะไรไปบ้าง
ค่ะ
เคยช้าหรือเปล่านะ นิสัยทางการเงินเป็นอย่างไรตรงหรือเปล่า
ชำระเป็นยังไง อืม
ถ้าเกิดว่าเครดิตบูโรเนี่ยไม่ดี คุณแป้งก็อาจจะถูกพิจารณาให้สินเชื่อเนี่ยได้น้อยกว่าชาวบ้านเขาหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ
อืม ได้น้อยอ่า
อันนี้เขาเรียกว่าสมุดพกทางการเงินคือเครดิตบูโร และสำหรับเครดิตบูโรนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าประวัติทางการเงินของเราเนี่ยเป็นอย่างไรก็สามารถไปขอได้ที่ NCB นะหรือว่าสถาบันเครดิตแห่งชาตินะครับสามารถเข้าไปดูได้เราฟรีนะปีละ1ครั้งนะครับหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็มีรู้สึกจะ100 200นั่งประมาณ
ค่ะมีหลายที่อยู่ตอนนี้
เวลาที่เรามีหลายที่อยู่ เวลาที่เรากำลังจะไปกู้บ้าน
สามารถ search ข้อมูลได้
หรือว่าเราจะไปกู้ขอสินเชื่อเนี่ยก็ลองเช็คประวัติตัวเองได้ง่าย
อืม
ๆ ก็ลองเอาขอเครดิตบูโรมาตรวจสอบทีนี้มันจะมีตัวเลขอยู่ด้านหน้าคุณแป้ง
ค่ะ ใช่
เวลาถ้าเราเกิดเรามี10บัญชีใช่ไหมเราได้มี 10
อ๋อ มันก็จะมีตัวเลข
มันก็จะบอกเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขบ่งบอกสถานะ ทางการเงินของเราที่เคยผ่านมาว่าเป็นอย่างไร
อ๋อ ค่ะ อืม
ตัวเลขแรกมีอะไรบ้างคุณแป้ง
อย่างตัวเลขแรกเนี่ยหมายเลข10ค่ะเขาบอกว่าถ้าหมายเลข10หมายถึงว่าสถานะปกติจ่ายตรงจ่ายครบแล้วก็ไม่มีหนี้ค้างนะคะตัวเลขที่2เนี่ยคือ11หมายถึงปิดบัญชีคนเคยค้างในอดีตเนี่ยจ่ายหนี้หมดแล้วปิดบัญชีไปแล้วนะคะแล้วก็12ค่ะหมายถึงเคยชำระหนี้แต่ได้รับพักชำระหนี้ตามนโยบายรัฐนะคะแล้วก็20นะคะหมายถึงหนี้ค้างชำระเกิน90วันยังมีหนี้ค้างอยู่ซึ่งอันเนี้ยก็คือถ้า
ก็นับเป็นหนี้เสียไปแล้วแหละเอาจริง
ใช่เป็นหนี้เสียไปแล้วประมาณนั้นค่ะ
นะครับผม นั่นก็เป็นข้อมูลเครดิตบูโรนะครับเป็นสมุดพกทางการเงินของเราที่เราควรจะรู้เอาไว้นะว่าพฤติกรรมทางการเงินของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าใครมีพฤติกรรมการชำระเนี่ยที่ค้างชำระอาจจะแค่ครั้งเดียวแล้วบอกว่าเอ้ยฉันจะประวัติเสียฉันทำยังไงดีแก้ไขอย่างไรดีก็ต้องบอกว่าต้องใช้ระยะเวลานะเหมือนกับเราหกล้มแล้วมีแผลก็ต้องรอให้ระยะเวลามันทำให้แผลมันตกสะเก็ดกว่าจะตกสะเก็ดแผลหลุดออกไปทั้งหมดขาวสะอาดเลยก็ต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมด3 ปีด้วยกันถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ อืม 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 อ่า อ่า 3ปี อืม
ขาดส่งในเดือนนี้ก็นับออกไปอีก 3 ปีตามปฏิทินนะครับ ประวัติของท่านก็จะขาวใสสะอาดแล้วก็สามารถนำสมุดพกทางการเงินเนี่ยไปขอสินเชื่อ หรือว่าจะไปกู้บ้านไปทำธุรกิจต่างๆ ก็ได้ตามสะดวกได้เลยครับ